สวัสดีทุกท่านผู้ฟังที่รักในธรรม ธรรมะคือเสียงที่เบา แต่ลึก เป็นแสงสว่างที่ไม่แสบตา แต่เปิดใจ ในโลกที่หมุนเร็ว ความคิดเราอาจสับสน ความรู้สึกอาจกระจัดกระจาย ชีวิตเราหลายคนจึงเหมือนเรือลอยลำที่ไร้ทิศ แต่ธรรมะคือเข็มทิศ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่เพื่อให้เราไปบวชหรือหันหลังให้โลก แต่เพื่อให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์ ธรรมะไม่ใช่สิ่งสูงเกินเอื้อม ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ ใกล้แค่ลมหายใจ ใกล้แค่ใจของเรา เสียงในวันนี้เป็นเสียงที่เรียบง่าย ไม่ปรุงแต่ง เป็นการสนทนาธรรมกับใจ เพื่อพาเรากลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง เชิญทุกท่านตั้งใจฟังอย่างสบายสบาย ไม่ต้องคิดตามทุกคำ แต่เปิดใจรับอย่างอ่อนโยน เพราะบางครั้งแค่ใจเรานิ่งลง ธรรมก็จะพูดกับเราเอง ขอธรรมจงเกิดขึ้นในใจของท่าน ขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นเส้นทางของแสงธรรมในใจ หนึ่ง อริยสัจสี่หนทางพ้นทุกข์ ชีวิตของเราทุกคนล้วนต้องพบกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเจ็บปวด การพลัดพราก หรือแม้แต่ความเหงาในใจ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่เพื่อให้เรารู้จักทุกข์ เข้าใจทุกข์ และพ้นทุกข์ด้วยปัญญา หนึ่ง ทุกความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ต้องเจอ สอง สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ คือ ตัณหา ความอยากไม่สิ้นสุด สาม นิโรธความดับทุกข์ได้จริง เมื่อดับตัณหา สี่ มรรคหนทางปฏิบัติที่นำไปสู่การดับทุกข์ คือ มรรคมีองค์ แปด อริยสัจสี่ ไม่ใช่แค่หลักธรรมที่เข้าใจด้วยปัญญาเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจด้วยหัวใจ ยอมรับทุกอย่างมีสติ และเดินต่อไปด้วยความหวังและปัญญา สอง ไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เวลา สิบ นาที เราทุกคนต่างพยายามยึดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงให้มั่นคง แต่ในที่สุดก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่คงทนตลอดไป หนึ่ง อนิจจังทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยน สอง ทุกขังความไม่เที่ยงนำมาซึ่งความทุกข์ สาม อนัตตาไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ไตรลักษณ์ไม่ได้สอนให้เราสิ้นหวัง แต่สอนให้เราเข้าใจ ธรรมชาติ และอยู่กับมันอย่างมีเมตตา เห็นความจริงแล้วใจจะเบา ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น สาม มรรคมีองค์ แปดทางสายกลางของชีวิต เวลา สิบ นาที ทางเดินของผู้ตื่นรู้ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ คือ อัฏฐังคิกมรรค หรือทางสายกลาง แปด ประการ ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก สอง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สาม สัมมาวาจาการพูดดี สี่ สัมมากัมมันตการทำดี ห้า สัมมาอาชีวการเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติความระลึกรู้ แปด สัมมาสมาธิความตั้งมั่นแห่งใจ การปฏิบัติมรรคแปดเปรียบเสมือนการเดินบนสะพานที่มั่นคงนำไปสู่ฝั่งแห่งความสงบและพ้นทุกข์ สี่ กฎแห่งกรรมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เวลา สิบ นาที กรรมคือการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย วาจา หรือใจ ทุกการกระทำมีผลเสมอ เหมือนเงาที่ตามตัวเราไม่เคยหายไป พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ไม่ต้องกลัวกรรม แต่ให้รู้ตัวเวลาสร้างกรรม และเปลี่ยนกรรมที่ไม่ดีเป็นกรรมที่ดีได้ด้วยการเริ่มต้นใหม่ ทุกวันคือโอกาสในการสร้างกรรมดี ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ แค่วันนี้ใจเราดีขึ้นนิดนึง ก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้ว ห้า ศีลพื้นฐานของใจที่สงบ เวลา สิบ นาที ศีลคือการรักษาความเป็นมนุษย์ ความเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มีศีลคือมีเกราะคุ้มใจ ศีล ห้า ได้แก่ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่พูดโกหก ห้า ไม่เสพของเมา ศีลช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของความอยาก ไม่ต้องกลัวเวรภัย และเปิดประตูให้จิตใจสงบ เข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้น หก สมาธิพลังแห่งความนิ่ง เวลา สิบ นาที สมาธิคือการรวมใจให้สงบมั่นคง เป็นพลังสำคัญของจิต สมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิอย่างเดียว แต่สามารถฝึกได้ทุกที่ ทุกเวลา เพียงแค่รู้ลมหายใจเข้าออก ใจเราก็เริ่มสงบได้แล้ว สมาธินำไปสู่ ความเบาสบาย ความมีสติรู้ทันใจ และเปิดประตูสู่ปัญญาที่แท้จริง เจ็ด ปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง เวลา สิบ นาที ปัญญาในธรรมะไม่ใช่แค่ รู้มาก แต่คือ รู้ถูก ปัญญาทำให้เราเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และรู้ว่าต้องวางอย่างไร ปัญญาช่วยให้เราไม่ยึด ไม่หลง ไม่ฟุ้งซ่าน และไม่หลงทาง เหมือนดวงตาที่มองเห็นทางชัดเจน เหมือนแสงเทียนที่ส่องใจให้ไม่หลงอยู่ในความมืด แปด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาพรจากใจ เวลา สิบ นาที พรที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากใจที่เป็นธรรม ใจที่เปี่ยมด้วย เมตตา ขอให้เขามีความสุข กรุณา ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ มุทิตา ยินดีที่เขาสุขสำเร็จ อุเบกขา วางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อใจเรามีพรเหล่านี้ โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป กลายเป็นโลกที่อ่อนโยนและน่าอยู่ขึ้นทันที เก้า การรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เวลา สิบ นาที สติ คือ การระลึกรู้ ไม่เผลอไปกับความคิด ไม่ล่องลอยในอดีตหรืออนาคต ชีวิตเราจะมีคุณค่าเพียงใด ขึ้นอยู่กับว่าเราตื่นอยู่ไหม ในแต่ละขณะ ฝึกสติในทุกกิจวัตร เช่น เดิน กิน ล้างหน้า พูด ฟัง สติจะค่อยๆ สร้างพลัง เปลี่ยนใจเราให้เป็นอิสระ ไม่หวั่นไหวกับสิ่งใด ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมในวันนี้จนจบ ธรรมะไม่จำเป็นต้องจำทุกคำ แค่เพียงเราเข้าใจใจตัวเอง เพิ่มขึ้นวันละนิด ก็ถือว่าได้เดินบนเส้นทางธรรมแล้ว หากสิ่งที่ท่านได้รับในวันนี้ทำให้ใจสงบขึ้น เบาขึ้น หรือเห็นอะไรชัดขึ้น ขอท่านเก็บสิ่งนั้นไว้ในใจ และแบ่งปันต่อให้ผู้ที่ท่านรัก หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอเมตตากดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างสรรค์เสียงธรรม แบ่งปันความสงบ และพลังใจให้กับทุกคนต่อไป พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอธรรมจงคุ้มครองใจของท่าน และขอให้ท่านมีความสุขในทุกลมหายใจ